สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามคอมเมนต์หนึ่งที่ถามมาทาง YouTube นะฮะถามว่าเพอร์ไลท์เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้ปลูกบอนสีได้ไหมนะครับ ถ้าเราทำสวนต่างๆเนี่ยมันจะมีเครื่องปลูกที่เยอะมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์แล้วก็อีกหลายๆ เครื่องปลูกเลยที่เป็นส่วนประกอบของดินปลูก เพื่อให้ต้นไม้เราเติบโตนะฮะเครื่องปลูกพวกนี้มีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้ต้นไม้เราโตนั่นเองครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเพอร์ไลท์กันครับผมอยู่บ้านทำสวนพร้อมกับบีบีครับหมาอ้วนหูยาวนะฮะช่วงเวลาเย็นๆหน้าหนาว ขออนุญาตปิดแมสนะครับผมเพราะว่าเพอร์ไลท์เนี่ยมันเป็นหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งนะครับที่ผ่านความร้อนประมาณ 900 องศาเซลเซียสทำให้มันพองตัวแล้วก็แตกออก แล้วก็ได้มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีสีขาวนะครับนี่คือเพอร์ไลท์ที่สวนผม และที่สำคัญคือมันมีฝุ่นมันมีฝุ่นละอองที่แบบว่าเราสูดดมเข้าไปเนี่ยทำให้แสบจมูก แล้วก็เข้าไปในปอดร่างกายเรากำจัดไม่ได้นะวิธีจะใช้คือให้ล้างน้ำก่อนหรือแช่น้ำก่อนทุกครั้งกับการใช้เพอร์ไลท์นะฮะในบ้านเราจะมีเพอร์ไลท์อยู่ 3 ขนาดก็คือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ก็สามารถเลือกตามขนาดต้นไม้เลยถ้าต้นไม้เล็กก็ใช้เล็กๆแบบนี้ ถ้าต้นไม้กลางๆก็ใช้ขนาดกลางมานะถ้าต้นไม้ใหญ่ก็ใช้ขนาดใหญ่นะครับส่วนราคาเนี่ยกระสอบหนึ่งเขาขายเป็นลิตรนะฮะไปหาซื้อตามร้านขายต้นไม้เขาก็จะขายเป็นลิตรๆอยู่ ถ้าซื้อตาม Shopee Lazada หรือเว็บขายสินค้าเกษตรอื่นๆเนี่ยเขาก็จะขายเป็นกระสอบกระสอบหนึ่ง100 ลิตร อาจจะ500 700 1,000 1,500ก็ราคาประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะฮะถ้าซื้อตั้งแต่500ถึง1,500ต่อ1กระสอบคือเป็นราคาตลาดทั่วไปแล้วทีนี้เนี่ยไอ้คุณสมบัติของเพอร์ไลท์เนี่ย เนื่องจากมันมาจากหินภูเขาไฟแล้วมันก็เกิดการ เผาด้วยความร้อนสูงนะมันก็เลยพองตัวขยายทำให้มันมีน้ำหนักเบาครับน้ำหนักมันจะเบามากเลยนะ เนี่ยมันจะเหมือนเม็ดข้าวสารมันจะเบาๆครับผมที่สำคัญคือมันจะมีรูพุนค่อนข้างเยอะมากมันจะมีรู เยอะมากๆเลยคล้ายๆกับโฟมนะฮะไอ้รูเหล่านี้เวลาที่มันโดนน้ำเนี่ยน้ำก็จะซึมผ่านไหลผ่านอย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บอากาศ ไว้ข้างในด้วยทำให้ดินเราโปร่งเวลาที่เพอร์ไลท์เนี่ยไปอยู่ในส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยเวลาดินกดทับมันลงมาเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างระหว่างดินนั้นทำให้ดินไม่แน่นจนเกินไปนะทำให้ดินปลูกเราไม่แน่นจนเกินไปนี่คือคุณสมบัติสำคัญของเพอร์ไลท์นะครับ ในเมื่อดินไม่แน่นแล้วมีอากาศเข้าเนี่ยก็ทำให้รากต้นไม้เนี่ยชอนไชได้ดีขึ้นต้นไม้ก็จะโตไวก็เหมาะสำหรับพืชเกือบทุกชนิดสามารถปลูกเพอร์ไลท์ได้หมดเลยนะฮะพืชทุกชนิดสามารถปลูกเพอร์ไลท์ได้ทุกชนิดเลยนะฮะที่สำคัญคือมันคงทนมันไม่ย่อยสลาย มันก็จะอยู่แบบนั้นแหละ นะแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือต้นทุน <laughs> ด้วยราคาที่แพงเพราะว่าเราต้องนำเข้าจากประเทศที่ มีภูเขาไฟพวกกรีกพวกตุรกีพวกจีนอะไรเงี้ยคือเราต้องนำเข้ามานะฮะบ้านเราไม่มีนะครับมันก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ผมก็ซื้อมากระสอบหนึ่ง ก็ใช้เป็นปีเลยเพราะว่าสวนเราอ่ะมันมีขนาดเล็ก มันใช้ไม่เยอะแต่ถ้าสวนใหญ่ๆเขาก็จะใช้เยอะหน่อยนะฮะปลูกพวกมอนสเตอร่าอัลโบเนี่ยมันจะเป็นส่วนประกอบหลักๆของ ของดินปลูกของดินปลูกนะครับเนี่ยอย่างดูเสน่ห์จันทร์ผมก็จะใช้เพอร์ไลท์เป็นส่วนประกอบหนึ่งในนั้น เพื่อที่จะหนึ่งเนี่ยทำให้เครื่องปลูกเราเนี่ยเบาไม่หนัก นะครับสองเนี่ยเวลาน้ำลงไปเนี่ยมันก็จะไหลลงไปเลยคือไม่มีค้างไม่มีน้ำที่มัน ทำให้รากเราเน่าได้นะครับกับ3เนี่ยก็คือ มันจะพยายามรักษาอุณหภูมิภายในดินปลูกเราเนี่ยไม่ให้โดดจนเกินไปพยายามให้มันคงที่นะฮะเพื่อที่จะให้ ต้นไม้เนี่ยเอื้อต่อการประโยชน์เอื้อต่อการเติบโตของต้นไม้นะครับเพอร์ไลท์สามารถใช้ปลูกต้นไม้ทุกชนิดนะครับสามารถใช้ปลูกต้นไม้พืชใบพืชดอกอะไรได้ทุกชนิดเลยนะฮะรวมทั้งบอนสีเราด้วยก็สามารถใช้เพอร์ไลท์เป็นส่วนประกอบกับใบก้ามปูได้ปกตินะครับแต่ที่เขาไม่นิยมกันคือว่าจะทำให้ต้นทุนในการขายเนี่ยมันแพงขึ้นคือเราต้องซื้อเพอร์ไลท์กระสอบหนึ่งเป็นพันเนี่ยมาปลูกบอนสีมันก็ไม่คุ้มกันนะมันก็ไม่คุ้มกันแล้วต้องนำเข้ามาเงี้ยเขาก็เลยใช้ใบก้ามปูที่เก็บได้ตามเรี่ยลายทางนี่แหละมาปลูกประหยัดด้วยนะฮะ ส่วนต้นไม้อื่นก็สามารถใช้เพอร์ไลท์เป็นส่วนประกอบได้เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวพวกนี้คือเป็นหนึ่งในเครื่องปลูกหมดเลยเราสามารถเลือก อะไรมาปลูกได้หมดนะโดยเครื่องปลูกนี้ก็มีคุณสมบัติต่างกันอย่าง กาบมะพร้าวสับแบบนี้มันก็จะชุ่มน้ำ คือมันจะซับน้ำไว้อะทำให้ดินเราไม่แห้งเกินไปอะพืชก็จะดูดน้ำไปใช้เรื่อยๆได้นะฮะ หรือหินภูเขาไฟเนี่ยมันก็จะมีรูพุนเหมือนกันแล้วก็โป่งเหมือนกัน ลักษณะเดียวกับเพอร์ไลท์แต่มันจะหนักกว่านะครับแต่เพอร์ไลท์เนี่ยก็จะ เบาโปร่งโล่งนะ <laughs> เบาโปร่งโล่งคือถ้าใช้เพอร์ไลท์เยอะๆเนี่ยมันก็จะ เบาเวลาขนส่งอะไรมันก็จะเบานะฮะก็สามารถเลือกใช้เครื่องปลูกได้ตามที่เราชอบนะฮะแต่ว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้ให้สารอาหารอะไรนะฮะไอ้พวกเพอร์ไลท์พวกหินภูเขาไฟเนี่ยยังไงก็ต้องมีปุ๋ย ให้สารอาหารพืชเป็นหลักมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเพื่อทำให้สภาพแวดล้อมใต้ดินของต้นไม้เนี่ย เอื้อให้รากเดินดีแล้วก็ต้นไม้โตไวแค่นั้นเองนะครับ แล้วบอนสีเนี่ยใช้เพอร์ไลท์ทำอะไรคำตอบก็คือว่าสามารถที่จะใช้เพาะชำชิ้นบอนที่เราผ่าได้นะครับคือนำเพอร์ไลท์ที่เป็นที่เราซื้อมาเป็นกระสอบขนาด เล็กกับขนาดกลางเนี่ยไปแช่น้ำแล้วก็เอาชิ้นบอนแล้วเนี่ยวางบนเพอร์ไลท์แล้วก็ใส่กล่องปิดก็สามารถงอกได้เพราะเพอร์ไลท์ที่ผ่านการแช่น้ำเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็เหมาะกับการเติบโตของชิ้นบอนได้หรือจะใช้เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟผสมกันแล้วก็มาเป็นเครื่องชำเครื่องปลูกชิ้นบอนเราก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่อย่าลืมว่ามันมีต้นทุนครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับและสามารถที่จะเลือกใช้เพอร์ไลท์เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของเครื่องปลูกสำหรับปลูกไม้ใบปลูกบอนสีหรือปลูกไม้ประดับต่างๆภายในสวนเราได้นะฮะอย่างชำนาญ <laughs> แล้วก็เชี่ยวชาญนะครับผมวันนี้VchaiBlogพร้อมด้วยบีบีนะฮะบีบีมองกล้องหน่อยบีบี <laughs> ติดมากเลยไม่ห่างเลยนะครับบีบีเนี่ย เป็นหมาที่ติดเจ้าของที่สุดในโลกเลยนะครับ ลาทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ